มีเพื่อนๆนะครับมาถามเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการเขียนคอนเทนต์นะครับยังไงให้ปังเนาะ อ่าผมแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมใช้มาตลอดเลยแล้วกันนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนะครับหยิบกระดาษขึ้นมานะครับหยิบกระดาษขึ้นมาเนี่ยหนึ่งแผ่น เอ่อ เดี๋ยวขอหยิบมาเป็นตัวอย่างเนาะสมมุติว่านี่คือกระดาษแล้วกันเนาะ สมมุติว่านี่คือกระดาษ หยิบกระดาษขึ้นมาก่อนแผ่นหนึ่งนะครับแล้วแบ่ง แบ่งให้ออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ขีดเป็นเอ่อทำเป็นช่องนะครับขีดผ่าลงมานะครับผ่าตรงกับผ่าล่างเนาะมันก็จะได้สี่ส่วนนะครับเสร็จแล้วนะครับ ใช้วิธีนี้น่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวเปิดเป็นโปรแกรม Paint แล้วกัน หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับ ผ่าแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ย นะครับให้ทำตามนี้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ไอเดียในการทำคอนเทนต์นะครับ ช่องซ้ายบนเนี่ยให้เขียนประโยชน์ครับประโยชน์ของสินค้าเรา นะครับประโยชน์อ่าคิดออกมาสักห้าอย่างก็ได้ นะครับห้าอย่างก็ได้ที่เป็นประโยชน์ช่องซ้ายบนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไล่ลงมาอ่าผมยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมขายอาหารเสริมแล้วกันสมมติว่าผมขายวิตามินซี ประโยชน์ของวิตามินซีมีอะไรบ้างครับ อ่าหนึ่งอ่ายกตัวอย่างเช่นช่วยให้นอนหลับลึกช่วยให้ตื่นมาแล้วสดชื่นหลับสบายไม่อยากตื่นหลับสบายจังโว้ยนอนจนลืมตื่นอ่ะอันนี้คือประโยชน์ครับให้เขียนในช่องซ้ายบนสุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่องขวาบนนะครับช่องขวาบนก็คือช่องนี้ให้เขียนโปรโมชั่นครับ โปรโมชั่น เหมือนเดิมเลยครับให้เขียนมาสักหนึ่งถึงห้าครับ มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำเป็นโปรโมชั่นได้ยกตัวอย่างเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เพิ่มขนาดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้แลกซื้อในราคาเท่านี้ นะครับ อ่า อันนี้สองช่องบนนะตอนนี้เรากำลังไลฟ์คุยกันเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับใครที่เข้ามาใหม่รบกวนแชร์ให้ด้วยนะครับเผอิญมีเพื่อนเปิดประเด็นมาว่าคุณณัฐวุฒิอยากให้สอนเขียนเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์หน่อยทำยังไงให้คอนเทนต์มันปังอ่ะผมก็แชร์ trick แล้วว่า หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งแบ่งเป็นสี่ช่องช่องซ้ายบนเขียนประโยชน์มาสักห้าข้อช่องขวาบนเขียนโปรโมชั่นมาห้าข้อคราวนี้มาดูช่องซ้ายล่างครับ ช่องซ้ายล่างเนี่ยให้เอาประโยชน์นะครับมาเขียนกลับมาเป็นคำถามแทงใจ นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าอันนี้ช่องซ้ายล่างนะคำถาม คำถามแทงใจอ่าแทงใจ อ่าก็หนึ่งถึงห้าเหมือนกัน วิธีการง่ายๆเลยคือเอาเอาประโยชน์นะครับมาเขียนกลับกันนะครับเราเขียนประโยชน์ไว้ว่ายังไงเมื่อกี้เราบอกว่าวิตามินซีช่วยให้นอนหลับลึกถูกไหมครับ พอมาเป็นคำถามแทงใจเนี่ยผมก็เอามาเขียนกลับกันว่าหลับสนิทครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นอนยังไงก็ไม่เต็มตื่นใช่ไหมนอนเยอะแต่ไม่สดชื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับให้เอามาเขียนกลับกันแล้วกัน นะครับแล้วก็ช่องขวาล่างนะครับให้เป็นรีวิว นะครับรีวิว บวก คนแนะนำ นะครับรีวิวบวกคนแนะนำ อันนี้ก็เขียนมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยนะครับไอรีวิวบวกคนแนะนำเนี่ยก็อย่างยกตัวอย่างเช่น <coughs> คุณหมอยังแนะนำ หนึ่งหมื่น คนชอบสิ่งนี้ยอดขายมากกว่า สามหมื่น กระปุกอะไรอาชีพน่าทำในตอนนี้จากตัวอย่างหนึ่ง หนึ่งร้อยคนยอมรับว่าหลับดีขึ้น นะครับ ให้เอาสี่ช่องนี้ครับมาเรียงครับเรียงออกมาเป็นคอนเทนต์ตามนี้เลย ปกติแล้วนะครับวิธีการทำคอนเทนต์ที่ดีเนี่ย ปกติอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบของโพสต์ก่อนเนาะ นะครับให้ดูองค์ประกอบของโพสต์ก่อนโพสต์หนึ่งโพสต์นะครับ โพสต์หนึ่งโพสต์นะครับมันจะประกอบด้วยชื่อ Fanpage ข้อความสามบรรทัดบน รูปข้อความพาดหัวแล้วก็ปุ่มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้คอนเทนต์มาแล้วสี่ช่องเนี่ยเราจะได้แคปชั่นมาประมาณยี่สิบแคปชั่นเนี่ยวิธีการเรียงง่ายๆนะครับให้ดูตามนี้เลย ให้เอาคำถามแทงใจนะครับเอามาไว้บนรูปก็ได้นะครับเอามาไว้บนรูปก็ได้คุณดูอย่างตัวอย่างอันนี้เลยอันนี้คือคอนเทนต์ขายถุงยาง ถุงยางอนามัย เลียว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับกักตัวยังไงไม่ให้ท้อง บนรูปเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการเอาคำถามแทงใจมาบวกกับโปรโมชั่นแล้วเอามาใส่บนรูปส่วนคอนเทนต์สามบรรทัดบนเขาใช้คุณประโยชน์มาเขียนเช่นเขาบอกว่าเปิดตัวเลียวบาง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็นอะไรครับเป็นคุณประโยชน์ถูกไหมครับอ่าเป็นคุณประโยชน์เขาเอาไปไว้ข้างบน นะครับเอาคำถามแทงใจมาเขียนตัวอย่างไว้บนรูปเพราะตอนนี้เนี่ยเฟซเนี่ยมันตัดไอ้เรื่องของไอ้นี่ออกไปหมดละเรื่องของกฎ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาข้อความมาเขียนบนรูปได้ นะครับแล้วก็เอาพวกรีวิวหรือโปรโมชั่นหรืออะไรพวกนี้เอามาเขียนเป็นข้อความพาดหัวตรงข้างล่างก็ได้ครับ เนี่ยตรงเนี้ย อ่าอันนี้เขาบอกทักเลยจ้าก่อนของหมดก่อนของหมดก็คือให้รู้ว่าสินค้ามันมีจำกัดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับง่ายๆสำหรับคนที่อยากจะทำคอนเทนต์นะหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นแล้วทำตามที่ผมบอกคุณจะพอได้ไอเดียนะครับอ่าหรือหรือลองไปดู ad ของชาวบ้านก็ได้อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ad ที่บอกว่าไอเดียดีๆนะเดี๋ยวให้ดู นะครับ อ่ะผมยกตัวอย่างนะ เวลาเรายิง ad เนี่ยส่วนตัวถ้าถามผมเนี่ยผมมักจะชอบใช้รูปรูปภาพเดียว รูปเดี่ยวครับถ้าคุณจะยิงข้อความผมแนะนำให้ใช้รูปเดี่ยวครับ แต่รูปเดี่ยวนั้นนะคุณจะแทรกรูปเล็กๆเข้าไปก็ได้หรือคุณจะแทรกข้อความเข้าไปก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างอันนี้ คนไหนเข้ามาแล้วนะครับแชร์ได้แชร์ให้หน่อยถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างอันนี้ครับ อันนี้ผมไปเจอมารูปเดี่ยวเหมือนกันครับเขาบอกขี้ไม่ออกไม่ต้องต้มยาไม่ต้องหาสมุนไพร อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เป็นกึ่งกึ่งคำถามแทงใจนะ ขี้ไม่ออกไม่ต้องต้มยาไม่ต้องหาสมุนไพร นะครับแล้วก็เอาคุณประโยชน์มาเขียนไว้บนรูปล้างลำไส้ขับของเสียบำรุงหลอดเลือดป้องกันริดสีดวงถ่ายคล่องไม่ปวดบิด อ่ะอันนี้เป็นอะไรครับเป็นคุณประโยชน์ถูกไหม เอาคำถามแทงใจบวกคุณประโยชน์มาเขียนบนรูป ปกติแล้วเนี่ยอาหารเสริมปัญหาคือถ้าคุณไม่เขียนอะไรลงไปเลย คนเนี่ยมันดูกล่องอย่างเดียวมันไม่มีทางรู้หรอกครับ จริงไหมครับใครว่าจริงบ้างนะครับพิมพ์จริงขึ้นมา มีไหมแบบเฮ้ยเห็นกล่องสวยแล้วอยากกินบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยอาหารเสริมตัวนี้มันคืออะไรวะกินแล้วมันช่วยอะไรวะ ถูกไหมถ้าคุณไม่ทำคอนเทนต์ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่มีคนถามเรื่องสกินแคร์คล้ายๆกันลองเอาไอเดียเนี้ยไปยัดดูนะครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่สามารถทำได้ตรงๆอ่ะผมยกตัวอย่างอันนี้คือคอนเทนต์ทางอ้อมเลยครับ บอกลาฉายาเดิมๆไม่ต้องเอาผู้หญิงมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับเห็นไหมเนี่ยคุณดูไอเดียการทำคอนเทนต์รูปนี้ก็ได้ บอกลาฉายาเดิมๆนั่นแล้วก็เป็นรูปคล้ายๆกับหมวกแพนด้าไม่มีสัตว์ด้วยไม่มีผู้หญิงด้วยไม่มี before ไม่มี after เป็นรูปสินค้าสวยๆเลยน่าจะเป็นเซรั่มแล้วก็มีรูปคล้ายๆกับหมวกเป็นรูปแพนด้า คือดูแค่นี้คน get เลยเฮ้ยมันคืออะไรวะ อ๋อรู้แล้วอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเซรั่มเกี่ยวกับพวกทาใต้ตาหรือเปล่านะครับหรืออันนี้ นะครับบำรุงอย่างล้ำลึกอ่าลึกเลย <laughs> ลึกเลยเอาเรือดำน้ำแม่งมาลงเลยนะเรืออับปางเลยลึกมากด้วยสารสกัดจากอะไรเนี่ยจากเพียงทะเลที่เกาะอยู่บนเรือไททานิก <laughs> อันนี้คือไปหามาจากเรือไททานิกเลยนะ เออ นะครับ หรืออันนี้ปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกจำกัดเอ่อ กำจัดขนเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเขามักจะไม่ให้ โชว์อะไรโชว์จักรแล้โชว์หน้าแข้งโชว์แขนถูกไหมครับอันนี้ก็ไอเดียเลยครับเอาเป็นรูปแมวไม่มีขนมาเลยแล้วเอาเป็นสินค้าเล็กๆมา กำจัดขนไม่เหลือคือคนดูอย่างเงี้ยรู้เลยอ๋อนี่คือสินค้าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับขนถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือไอเดียครับที่อยากจะเอามาให้ดู หรืออย่างเอาประมาณนี้อันนี้ผมพูดบ่อยมากเคสนี้ยกตัวอย่างบ่อยมากคุณดูอย่างแอดตัวนี้นะครับไม่ได้มีความสวยอะไรเลยแต่เล่นกับจิตวิทยาคน ไม่อยากอ้วนห้ามทานแล้วก็มีกากบาท คนไม่รู้อะครับ คิดว่าอะไร คนไม่รู้ก็คิดว่าเฮ้ยอย.มันอาจจะประกาศห้ามกินอะไรสักอย่างหรือเปล่าว่ามันก็เลยอาจจะคลิกเข้าไปดูสุดท้ายไม่ใช่ครับอันนี้เป็นยาเพิ่มน้ำหนัก เป็นต้นนะครับเป็นต้น ผมถามว่าถ้าเกิดเอาห้ามทานเด็ดขาดออกแล้วเอากากบาทออกเนี่ยโพสต์นี้จะมีคนคลิกไหมครับก็อาจจะไม่มีถูกไหมแต่อันนี้เป็นการเล่นกับจิตวิทยาคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเดียในการทำคอนเทนต์อ่ะมันก็จะต้องมีคนถามว่าเฮ้ยคุณณัฐวุฒิผมคิดไม่ออก อยากทำคอนเทนต์แนวนี้คิดไม่ออกอ่ะไม่เป็นไรครับ ไปที่นี่เลยครับ Fastwork ครับ ใครอยากทำคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าคิดไม่ออกมาที่ Fastwork ครับ Fastwork เป็นเว็บรวมฟรีแลนซ์นะครับทั้งประเทศเลยมาไว้ที่นี่คุณอยากจะให้เขาออกแบบไอ้รูปเมื่อกี้แบบที่ผมบอกใช่ไหมคุณให้ไอเดียเขาไปเมื่อกี้คุณบอกว่าเออคุณมีสกินแคร์แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะขายสกินแคร์ยังไงผมมองว่าอย่างแรกเลยคอนเทนต์อาจจะยังไม่โดน ถูกไหมครับอ่า คุณก็มาเลยมาที่ไอเมนูตัว graphic design เลยครับแล้วคุณก็ให้เขาออกแบบแบนเนอร์โฆษณา แล้วคุณก็ลองให้ไอเดียเขาไปนะครับเป็นการสื่อทางอ้อม นะครับเป็นการสื่อทางอ้อมคุณก็ดูเลยว่าคอนเทนต์ของของใครทำได้สวยนะครับมาจ้างในนี้ออกแบบได้เลยครับ ง่ายๆไม่ต้องไปนั่งทำเอง นะครับอันนี้ให้เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่ นึกไม่ออกจะเขียนคอนเทนต์ยังไงเขียนแคปชั่นยังไงอ่ะผมบอกไปแล้วเนาะหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งแบ่งเป็นสี่ส่วนซ้ายบนเป็นประโยชน์ขวาบนเป็นโปรโมชั่นซ้ายล่างเอาประโยชน์มากลับเป็นคำถามแทนใจขวาล่างเป็นรีวิวบวกคนแนะนำเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาสี่อย่างนี้มันเรียงลงมาเป็นโพสต์นะครับเรียงให้ออกมาเป็นโพสต์หนึ่งโพสต์ยกตัวอย่างเช่น อ่าแบบเนี้ย เอาประโยชน์มาเขียนข้างบน เอาคำถามแทงใจบวกโปรโมชั่นมาไว้บนรูปนะครับแล้วเอาข้อความเอาข้อความพาดหัวเป็น เป็นรีวิวบวกคนแนะนำก็ได้เนี่ยอย่างแบบเนี้ยคุณดูดิจบปัญหาแกะทุเรียนไม่เป็นไม่เอ่อทุเรียนไม่ตรงปกไม่ตรงสเปค อันนี้คืออะไรครับคือคุณประโยชน์ไง ถูกไหมครับอ่าทุเรียนคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ เนี่ยแบบลองเล่นดูนะครับลองเล่นกับคำดูเร่ง burn คูณห้า เร่ง burn คูณห้าอันนี้ไม่ต้องมีรูป before after ได้ซ้ำครับ แต่แม่งใช้ เอ็กซ์ ห้า ไปเลยลดยี่สิบกิโล นะครับผมก็ไม่รู้แม่ง Facebook ให้ผ่านได้ไงแต่แม่งแต่แม่งดันลงโฆษณาได้อะ ตอบโจทย์สายกินสายปิ้งย่างเห็นไหมครับแค่แปรงหินปูนก็หลุดอันนี้อยากให้ดูเขาทำไอเดียทำคอนเทนต์กันนะ สินค้าพวกเนี้ย คือต้องบอกว่ามันก็เป็นสินค้าแบบกึ่งๆไปในทางพวกอาหารเสริมแบบแนวๆนั้นน่ะแต่ลองดูเขาทำคอนเทนต์ครับ ไม่ใช่แบบเฮ้ยทำไมเราขายไม่ดีเราขายไม่ได้ไม่เคยดูชาวบ้านเลย ไม่เคยไปดูเพื่อนเลยเขาทำคอนเทนต์กันไปถึงไหนแล้วเราแม่งยังเอารูปมาตั้งโอ้โหรูปสวยมากเลยแต่คนไม่รู้ว่าแม่งคืออะไร ถูกไหมครับแล้วใครจะซื้อครับถูกป่ะ อ่ะคุณดูเนี่ยแค่แปรงหินปูนก็หลุดนะครับแล้วแม่งก็มีรูปเป็นรูปหินปูนมีรูปอะไรเงี้ยหลอดนี้ระงับกลิ่นปากทั้งวันฟันเหลืองเหงือกอักเสบนะครับ ดูแลสุขภาพช่องปากอันนี้เอาเอาคุณประโยชน์มาเขียนหมดเลย นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ขายอะไรน้ำยาแต้มแม็ก ดูดิรูปนี่คือแบบไม่ได้ใช้แบบตัดต่อสวยๆเลยนะ ก็รูปธรรมดาแต่คุณดูดิ คนกดไลค์เท่าไหร่อ่ะคนกดไลค์เป็นหมื่นนะครับ อ่าเนี่ยคุณดูแมวขวักดิเนี่ยไอเดียครับคือถ้าคอนเทนต์ไม่ดีตัวสินค้าก็ต้องโอเคครับถ้าสินค้าไม่โอเคคอนเทนต์ก็ต้องโดนนะครับผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ad มากมายแล้วครับ ad เนี่ยบางอย่างเนี่ยไม่ได้เซตอะไรเลย ไม่ได้เซตอะไรเลยนะ เซตแค่เอ่อบางคนเซตแค่อายุเซตแค่เพศ ก็ยังขายได้ นะครับเพราะว่าคอนเทนต์มันดีไง นะครับ คอนเทนต์มันดีไงเนี่ยคุณดูเดี๋ยวลดแป้งกินแทนข้าวลดไขมันนะครับตามนี้